กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Blox fruit นะครับ แล้วก็มาเริ่มฟาร์มกันเลยดีครับ ผมขอไม่ตัดเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนั้นผมจะมันทำแบบ ครับตัดตัดมาแล้วก็ ถ้าจัดการบททหารตวี วีนะครับ แต่ว่า มันทำไม่ได้จริงๆ ลากมารวมกัน damage เพิ่มขึ้นฮะ ลุย ถ้าเข้าอีกครั้ง ใหญ่ ถ้าเข้า ไม่เข้าสกิลมันจะรอดไปสตัน ถ้าเข้า ใหญ่ถ้าเข้า ควิกถ้าเข้า กราวส์แมส ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า แล้วตัวนึงมันติด ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตายครับ ฮะหรือว่าผมต้อง ต้อง เปลี่ยนหัน ผลนะครับ โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น แท็กเข้า แท็ก เข้า เป็นไง กว่า skill จะออก แท็กเข้า แดน โอเคทีนี้มันก็ตีไม่เข้าแล้วนะครับ นะ แล้ว damage ของผมก็แรงจริงๆครับ รับเพจ ลองดู นี่ไงครับมันตีผมไม่เข้า มา แดง แดง แฮกเข้า แฮกเข้า ได้เหล็กมาด้วย ว้าว แดง เรียบร้อย แพ็คเข้า แพ็คเข้า แดง แท็กเข้า แท็กเข้า อ้าวเดี๋ยวเตียน โอ้ยเจ๋งมาก ตัวนี้ก็ได้นะ มันเกี้ยงอีกแล้ว จะยิงเตียง กว่าจะสำเร็จ มาฟาร์มต่อ มาได้เวลาย้ายจุดฟาร์ม มาย้ายจุดฟาร์มกันดีกว่า เป็น quest โจรหลังภูเขา ถ้าไม่สิโจรหลังเกาะ มา มาเราฟาร์มจนกว่าจะเวลห้าสิบเพื่อไปสุ่มผลกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เวลห้าสิบแล้วนะครับ พร้อมที่จะไปสุ่มผลเรียบร้อยแล้ว ถ้าได้ผลดีก็จะกิน แต่ถ้าได้ผลเกลือก็จะไม่กินนะครับ มาไปกัน มุ่งหน้าสู่เกาะจังเกิล เรือรู้สึกอยู่ไกลยัง เรือช้ามากเลย ไหนดูที่ จุด save ที่ผมอยู่ที่ไหน จุด save ผมอยู่ที่เกาะแรกนะครับ เราไปสุ่มผลกัน เรือช้ามาก รอเดี๋ยวนะทุกคน มันไม่ใช่เพื่อผมนะไม่ใช่ไม่ใช่ ลอยลงน้อยลอยลง เราทิ้งลงไปลงเรือหายหายไล่เอ็มทิ้งไปลงไปลงหาย โอ้โหเป็นน้อยแต่ผมไม่หายหายเลย เพื่ออดกินอะไร ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น เฮ้ย ถ้าใช้ผลน้ำแข็งไป เพราะว่าถ้ามันใช้ผลน้ำแข็งก็มีเดี๋ยวเขาเรียกว่าเขาใช้ของ อืมหมัดคาเต้เงือก โอเคงั้นผมขอ กระดาษไม่ขึ้นฮะ โอเคก็ยืดไป ก็ผม ได้ผลแสง แสง เดี๋ยว มันโดนแช้งจนไปเลือดลดอย่างเยอะเลย ผมไม่คิดว่าจะบ้านนี้มันแหลก นายแอดมินผมขอผลดีๆหน่อยแอดมินซีโอ ซื้อ ผลมืด อืมผลมืดกินดีไหมเอ่ย แต่ว่ามันเป็นผลโลเกียนะไม่มีฮาคิไป แล้วผมตัดสินใจว่าผมจะกิน ไม่รู้ค่ะ โอเคไหม เนื้อไหนคือ ขอดูข้อมูลอวตารหน่อยครับ โอ้ มันมืดเหรอ ช่วยด้วย โอเค ลืมไปปิด พี วี พี อยู่ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้ผลน้ำแข็ง ไม่ชอบผลแสงครับ ไปดูกันว่ามีผลอะไรขาย ผมว่าน้ำหักแขนเล็กน้อย แหลกเกินทำไมแหลกอย่างนี้เนี่ย มาดูกันว่ามีผลหลักล้านขายหรือเปล่า และผลที่ขายก็คือสองผลนี้ที่น่าสนใจบาร์กี้ ผลสปริง สโมกให้ผมอยากได้ผลไฟผมก็อยากได้นะ ขายเยอะอยู่ <coughs> แต่ผลหลักล้านไม่ขายสักผล อย่างนี้ผมอยากได้ผลไฟ แต่เสียดายตังค์ไม่พอ เนี่ยมีเงินไม่เพียงพอ เพียงพอสำหรับซื้อผลบาร์กี้ โอเคนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าบายครับ